สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะซึ่งเราก็ยังอยู่กับหมวดเพลงอนิเมะจากปี สองพันสิบสาม กันอยู่นะครับซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับซีซั่น Fall สองพันสิบสาม นะครับหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงนั่นเอง โดยในซีซั่นนี้นะครับผมก็ เลือกมาเป็นเพลงแบบจังหวะเอาสนุกสนานเลยแล้วกันนะครับกับอนิเมะเรื่องอาโอกิฮากาเนะโนะ Arpeggio Arx Nova หรือว่า Arpeggio of Blue Steel Arx Nova ซึ่งบ้านเราเนี่ยน่าจะเรียกกันแค่ Arx Nova เฉยๆนะครับก็เป็นการ์ตูนเกี่ยวกับสาวเรือรบเรื่องแรกๆที่ผมได้ดูเลยนะครับผมซึ่งเพลงในวันนี้นะครับก็บอกแล้วว่าเอาสนุกเอามันก็คงหนีไม่พ้นเพลงเปิดอย่าง Survival of Song นะครับร้องโดย Nano featuring My First Story นะครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เรียกได้ว่า มันตั้งแต่ต้นเพลงยันท้ายเพลงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อนฮุกท่อนโซโล่เนี่ยมันมีความมันมันมีความร็อกตลอดทั้งช่วงเลยทำให้รู้สึกว่าเพลงนี้ฟังแล้วมันก็ไม่ได้มีจุดไหนให้เรารู้สึกว่ามันเบื่ออาจจะเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเพลงนี้มันเป็นเพลงที่มีจังหวะค่อนข้างเร็วด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะในวันนี้ ซึ่งก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเพลง Survival of Song กับเรื่องอนิเมะ Arx Nova สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมครั้งต่อไปเนี่ยผมจะมาแนะนำเพลงอนิเมะเพลงอะไรจากเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ